ป้าจ๋าผมผมผมขอมุมนี้ได้ไหมเพราะผมไม่ได้หน้า ขอโทษนะ
เห็นปะแค่ขึ้นยังไม่ไหวเลยอ่ะ
มาถึงมันข้ามเลยอ่ะ
เออ ช่วงเขายาวกว่าเราเฮ้ย โอ้โห แค่ขึ้นยังจะหล่นเลยดูดูเอาระวังคอตำตูดด้วยอ่ะ โอ้ยไหวกระดึบไหวไหมนั่นน่ะ เอาขอเสียงปรบมือให้กับมวยคู่พิเศษหน่อย อ่ากรรมการกรรมการ ฟังเสียงระฆังฟังเสียงระฆัง
แหม
ดึบเข้าไป
พูดเหมือนง่ายนะป้า
กระดึบกันเข้าไป แค่มันกระดึบไปยังไม่ได้เลยพี่ อย่าไปถีบค่ะ เดี๋ยวเราจะหล่นด้วยค่ะ คุณป้าคะ เอาผลักเข้าไป ผลักเข้าไป อุ้มอุ้มเหรอ ดูตัวคนอุ้มตัวเล็กกว่ามันก็เยอะ อีพี่เจ๋งเอ้ยจะไปอุ้มอะไรมันไหวอะ เฮ้ยอย่าหล่นก่อนต่อยนะเว้ยโก้ย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ฮาเลยนะ
มือไป
เออเฮ้ยไหวไหมนะ
เดี๋ยวสิ
ยัง ดูดิประคองตัวยังไม่ได้เลย แล้วบอกจะต่อยโตโน่ โอ้โหไหวปะวะ
ยังอ่ะ
เอาให้โตโน่มันวิ่งเข้าหาเออง่ายกว่า โอเคพร้อมนะ
เพลงมาเลย
เฮ้ย อีกก็ โอ้ย โตโน่ เฮ้ย กูบอกแล้ว ยังไม่ทันต่อยเลย ยังไม่ทันต่อยเลยมันก็ลงไปแล้ว โอ้ย ก็ฝากความหวังไว้ที่มันได้เลย
มันบอกว่าจริงๆอยากจับฉลากชกกับแม่มันเนี่ย มันบอกมันอยากชกกับพี่มาป้ามาเหลือเกิน โอ้ยอีนี่แค่ขึ้นยังไม่รอดเลย
เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ถือว่าเป็นแบบไปลองสนามนะ ไปลองสนามเอาใหม่สิ
เดิมอีกเปียกน้ำด้วย
<laughs> ตอนนี้เขารู้แล้วว่าการทรงตัวนั้นเป็นอย่างไร
ไหว้ครูก่อนไหม
จะว่าอีกแล้วเหรอ ที่มานี่ไม่อะไรขอว่ากูอย่างเดียวอะ โอ้ย โตโน่เหนื่อยไหมเมื่อกี้ คุณโก๊ะตี๋
แน่ใจเหรอ
ไหวไหมไหวไหมโอเค เอาขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจโก๊ะตี๋หน่อย โตโน่ไม่ต้องเชียร์มากหรอกอยู่เฉยๆมันก็ชนะแล้วอ่ะ
ยังไม่รอดเลยอีนี่
อ่ เออเอาดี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  เออเออ ระวังขาระวังขาโดนเสาเออเออ โอ้โหมัน โอ้โหมันยืดเออมันยืดไปเว้ย คล้ายๆหนอนชาเขียวเลย ผลักก็ได้ สะกิดมา ชนะโก๊ะตี๋โคตรภูมิใจอ่ะจริงๆอ่ะ อะไรวะ เฮ้ย ยังไม่ทันตั้งตัวเลยหล่นไปอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยโก้อะไรอ่ะ
ให้แพ้แพ้ไปเลย
อะไรอ่ะให้เขาให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งโก้ใส่แล้วอีกทีไหม
ให้ให้โอกาสขึ้นไปตกอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
บันไดเลยเราไปอยู่กลางน้ำอ่ะ
ขอโอกาสโค้ชสีแทนได้ไหม
แค่ขึ้นกับลงมันก็เหนื่อยแล้วดูดิ
เอาเอาอีก ไม่เข็ด
ครั้งที่สาม
ไม่เข็ด
นักชกของเรา ย่างสามขุมเข้าไป
เหลือแล้วเว้ย
หอบอีกแปดที ไหวไหมวะนั่นน่ะ โตโน่มันมาถึงฝ่ายแดงแล้วอ่ะ เอออ่ะ ครั้งที่สาม เออเอานวมออกเอานวมออก แต่อย่าต่อยกันเจนแรงนะเว้ย มาไว้เฮ้ย ฮะ ฮะ เป็นไงเป็นไงเป็นไงโก๊ะตี๋เป็นไง ไหวไหม ไหวไหม
ดูซิว่าแหนมห่อเป็นยังไงบ้าง
แหนมบี้ไปแล้วเหรอตอนเนี้ย
แบบแบนแล้ว เอาอย่างไว้อยากพอละ
โอเคนะ
เสียลงอีกแล้ว
มันเจ็บหนอนชาเขียวมัน อย่าอย่า